สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งนะครับครับสวัสดีงามไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ เอาคลิปนี้พามาอยู่กับเจ้า คูโบต้า M8540 นะครับ4สูบเลี่ยงเสียงหวานเทอร์โบ ป๋าไก่สายดันครับ1 ปีที่เราคอย1 ปีหายกันไป โค้งก็มาเกือบปีแล้วครับไม่ได้พบพ่อเรามาปีนี้โหดคือเก่าครับอ้ายเราเบ้ยที่เด็ดเมืองม่วง จัดหนักจัดเต็มมือนี้หน้างานมั่งพ้นพี่น้องเอ้ย มานำกัน3 คัน3หำ ให้ว่าขั้นที่น่าจับตามองก็เป็นขั้นนี้นะครับให้ว่าระบบการเติมคันเร่งนี่สไตล์ยำแมงกีซ้อนนะ รถนี่ขึ้นบ่ได้ตั้งแต่ ตึกสตง เอ้ยมื้อนี้อายมา3หำครับ3หำมื้อนี้85 95 88พุ่น เอ้ย3หำเบิ่งหำแหลกซะกันโธ่ โอ้โห โอ้โห บ่ธรรมดาครับ หน้างานมั่งโพนใน M8540 ความแรงนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ เอ้ยสุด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  เสียงนี่เราใจดีบักขนาดครับ เดียด เอ้ย แรงเป็นแรง เบิ่งกันนี่แล้วกันเมื่อหน้าพายเบิ่งกันไหม โอ้คลิปหน้า เอ้ย หน้างานฝนย่อยใส่นะครับ ดินก็ยักเจือนหัวบดตีนยักหน่อยนะครับ จวด รถเรามันจวดดีเด้ยังวะ มายามเราปีไก่แล้วดันให้สอง ให้ว่าหูสั้นที่รีว่ามันกระต่ายยังวะ โอ้แบบจวดครับ อังเราสิลงผานดากบ่ ผานหางไม่งอดแล้วนี่ปาดต่ออยู่ข้ามานี่หวยนับหลงเด้ครับ หน้างานมีแต่โหด จวดดีครับเลย สไตล์การเหยียบคันเร่งแล้วนี่ แม่นโบเราหอนคือโมนี่ห้วย ได้ซ้ำนี่ก็คักเลย ปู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  เอาลงหางไม่งอดแล้วครับ เหยียบบ่ได้เด้ถ้าเหยียบหางจะลอยขึ้นนะครับ มันแกนนะต้องคอยยอง ไฟเลี้ยวไปเลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม